รับเชิญสิริรัตดามายังครับ ขออนุญาตเข้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับ จิตรกร คนรุ่นใหม่ฝีมือดีนะครับ น้องพัดนะครับ ขออนุญาตรอสักครู่นะครับ ภาพที่ส่งให้เราดูในตอนที่เราก่อนจะจัดรายการเนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพที่แสดงถึงเอกลักษณ์ไทยเนาะ
ครับ
นะครับ เป็นภาพที่คนแต่งชุดไทยใส่ผ้าไทย บรรยากาศข้างหลังเบื้องหลังเป็นไทยๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวท่านจะได้พูดคุยกันนะครับ ว่าความคิดนะครับ ฝีมือของ แขกรับเชิญที่เราจะพูดคุยในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างมาอย่างครับ
น่าสนใจนะครับพี่วิเชียรเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับถ้าจะให้พูดถึง คนที่ แบบวาดภาพแบบมีงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็เชิดชูศิลปะ ด้านวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะครับก็เราก็เห็นในสังคมไม่ค่อยเยอะนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับที่อยากจะช่วยสนับสนุน นะครับแล้วก็อยากให้ คนรุ่นใหม่ได้ออกมา แบบแสดงฝีมือกันครับนะครับให้เพื่อการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยแบบนี้แหละครับ
นะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ
อันนี้ก็เป็น
คนรุ่นใหม่ที่
ตัวอย่างนะครับที่กำลังจะได้พูดคุยกันนะครับ
นะครับ มาหรือยังครับ จากกาฬสินธุ์มาไกลนิดนึงนะครับ ต้องข้ามเขาหลายลูกเลยนะ
ไม่รู้ลงรถที่นครชัยหรือยังครับ
นั่นแหละสินะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะทุกคน <laughs> นะครับเอานะครับเอามาแล้วนะครับ โอ้ได้ยินท่าทางจะได้ยินเสียงเราด้วยนะครับ เสียงคนนินทาได้ยินใช่ไหม นะครับ มาเรียกครับเรียบร้อยเสียงมาครับ
เขาไม่ได้เปิดไมค์
เปิดไมค์ด้วยครับบอกเปิดไมค์ด้วยครับ
กดเปิดไมค์นะครับ
กดเปิดไมค์ด้วยนะครับ
ผม unmute ครับ
ที่มือถือกดเปิดไมค์นิดนึงได้ยินไหมครับ กดเปิดไมค์หน่อย
unmute ครับ
นะครับ กดเปิดไมค์นี่
บอกให้เขากด unmute ครับ
unmute ตรงไหนครับ MUTE กดตรงนั้นหน่อย ตรงที่ไมค์รูปไมค์ อยู่ข้างล่างได้เห็นไหมครับ กดไมค์ให้ไมค์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราก็จะคุยกันก่อนสองคนนะจนกว่าไมค์จะมา นะครับ มายังครับ กดไมค์นิดนึงได้ยินไหมครับ เสียงยังไม่มา
อ่ะ มาแล้ว
มาอย่างครับ มาหรือยังเอ่ย
คะ
มาแล้วได้ยินไหม
สวัสดีครับ
ได้ยินหรือยัง
ครับ ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนะครับใกล้ไมค์นิดหนึ่งนะครับสวัสดีท่านผู้ฟังก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองก่อนนะแนะนำตัวเองก่อนเป็นใครมาจากไหนเป็นไผมาจากไส แนะนำตัวเองก่อน
หนู ชื่อสิริลานะคะเป็นศิลปิน
ครับ ประเภทไหนประเภทหมอลำใช่ไหมประเภทหมอลำ
กาฬสินธุ์ อะไร
ประเภทเป็นศิลปินประเภทหมอลำใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเขียนรูปค่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ เป็นวาดรูปนะครับนะน้องก๊อฟนะครับถามน้องพัดนิดหนึ่งครับที่มาที่ไปของการเป็นจิตรกรนะครับเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ใช่ ใช่อยากรู้ก่อนว่าการก่อนที่จะมาสนใจเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันครับเรียนอะไรหรือว่า ทำงานประเภทไหนอยู่ครับ
เมื่อก่อนเรียนสายวิทย์คณิตค่ะแล้วก็ไป
ครับ
คนละทาง
สอบต่อการ
อันนี้เขาเรียกว่าคนละทางสองทางนะเนี่ย
ใช่ค่ะคนละทาง
<laughs> อ่ะ
อ่า
ก็ไปต่อคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
ก็คนละทางอีก
อืม
ไปปี
นี่สองทางแล้วนะไม่ใช่คนละทางคนละสองสามทางแล้วตอนนี้อ่ะ
โอ้
ค่ะได้ปีหนึ่งก็เลยย้ายมาเรียนที่คณะศิลปกรรม
อืม
ที่มสารคามค่ะ
คิดยังไงตอนนั้นจึงย้ายอ่ะ
ครับ เอออะไรอะไรเป็นจุดเปลี่ยนตรงนั้น
เรียนวิทย์เรียนการท่องเที่ยวเอ๊ะมันสองทางสามทางนี่มันไม่ใช่ชีวิตเลยนะคิดอะไรตอนนั้นฝันว่ายังไงก่อนนะที่ฝันดีก่อน
คือ คือตอนแรกที่
ฝันว่ายังไงก่อน ต้องใช้คำอาจารย์ <laughs> เฉลิมชัยโหดๆหน่อยนะ
คือตอนแรกที่หนูไปเรียนการ ท่องเที่ยวและการโรงแรม เพราะว่า
ครับ
พี่เขามาแนะแนวอ่ะเงินเดือนก็เยอะแล้วก็ได้แต่งตัวสวยอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
อันนี้คือไปท่องเที่ยวใช่ไหมเป็นมัคคุเทศก์ใช่ไหม
หนูก็เลยเออ ใช่ค่ะการท่องเที่ยวและการลง คือทำ
แล้ววันหนึ่งทำไม
ไปเป็นแอร์ก็ได้
ไม่เป็นแอร์ไม่เป็นคนดูแลการท่องเที่ยวไม่เป็นไกด์ ทิ้งไม่มาจับผู้กันเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
ก็คือ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มันเป็นเศรษฐกิจไอการโรงแรมมันตกต่ำอะค่ะมันมีเหตุอะไรไม่รู้ช่วงนั้นจำไม่ได้มัน
อ๋อ อันนี้มันกี่ปีแล้วเนี่ยน้องก๊อฟจำได้ไหมกี่ปีไหมโรงแรมตกต่ำนี่มันกี่หลายปีแล้วใช่ไหม
หลายปีแล้วค่ะสิบ สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อมันมาก่อนโควิด
สิบกว่าป
ช่วงนั้นมัน
มาก่อนโควิดใช่ไหม
ี
การท่องเที่ยวอะค่ะ
48 นะครับ
ค่ะ
ต้มยำกุ้ง
หนูก็เลยคิดว่า เราก็เขียนรูปได้อะไรเงี้ยเราก็จะมาต่อศิลปกรรมเพื่อที่จะ จบมาแล้วเป็นครูศิลปะ
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยมาเรียนต่อแต่ว่าพอจบมันก็ไม่ได้เป็นครูตัวเองก็ไม่
อืม
เขียนรูปอย่างเดียวเลยค่ะ
นี่กว่าจะเจอความชอบความถนัดของตัวเองก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ
เออ โอ้
ถ้าเ
ใช่ครับ
ค่ะ
รามุ่งทางนี้รู้ว่าตัวเองชอบทางนี้เก่งทางด้านนี้มานะป่านนี้ฝีมือนี่คงจะหลายโบสถ์แล้วละหลายวัดหลายวาอารามแล้วละป่านนี้นะ
อ่า
ค่ะ
<laughs> เออ
เอะแล้ว
นะ
จริงๆเรื่อง
อย่างนี้สงสัยว่าถ้าเวลาไปงานด้านศิลปะเนี่ยจริงๆมันมีภาพหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ครับทำไมถึงมาทางนี้
อืม
สนใจเป็นพิเศษยังไงหรือว่าอะไรที่ดึงดูดเราให้มาทางนี้อะครับ
อ่ะก่อนตอบอันนี้น้องก๊อฟเห็นน้องพัด
ค่ะ
อืม
เขียนภาพประเภทไหน
เป็นที่ภาพที่ก๊อฟได้นี่
เป็น
อืม
เป็นถ่ายทอดวัฒนธรรม
เนี่ยค่ะเป็นแนว ใช่ใช่
ด้านหลังนี่เลย
อ่า
ค่ะนี่เป็นแนวนี้
ด้านหลังนี่เลยนะครับด้านหลังนี่เลยนะ นะครับเอางี้เอาเดี๋ยวแอดมินเราเอาผมกับคุณก๊อฟลงข้างๆเล็กๆนะครับเอาคุณพัดใหญ่ๆนี่จะได้เห็นภาพนี้ครับภาพแบบนี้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 นะครับแบบนี้แหละนะ
ค่ะ
นะครับนี่คือภาพที่เราเห็นแล้วเราตะลึงบอกว่าต้องขอคุยแล้วล่ะประมาณนี้นะครับ
ครับ
นะความคิดแบบนี้อย่างที่น้องก๊อฟถามนะครับคิดอะไรคิดยังไงจึงอยากสื่อภาพนี้ให้กับคนได้รับรู้
อืม
คือภาพนี้เป็นภาพผู้หญิง
อืม
อีสานนะคะเป็นเหมือนแนว
อ่ะ
ค่ะ
เป็น
แล้วก็
เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงหายไปนิดนึงใจเย็นใจเย็นเป็นแนวไหนนะต้องเป็นแนวอะไรเนี่ย
ตอนนี้ภาพไหนเนี่ย อ่ะรูปไหนเอารูปไหนก่อนคะ
เอารูปนี้ก็ได้รูปนี้ก็ได้เอารูปที่โชว์อยู่ในรูปนี้รูปนี้เอารูปนี้ อ่ะ
นี้ก็ เป็นรูปของผู้หญิงอีสานนะคะที่แบบใส่ชุดพื้นถิ่น
อืม อืม
เมื่อก่อนอาจจะเห็นใส่แบบนี้เวลาไปงานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาไปวัดหรือไป
ครับ อืม
เวลามีบุญงานที่ เขาเรียกอะไรเหตุการณ์สำคัญนะคะ
อ่า
ไปวัดไป
ไปกินบุญกินทานมีงานประจำปีมีงานวัดงานว่าสงกรานต์บวชนาคแมนเบิดนี่ซุ่มเนี่ย
แล้วก็ <laughs> ใช่ค่ะ
เริ่มน้องก๊อฟต้องบอกนะถ้าฟังไม่ทันต้องบอก
แล้วเราก็ชื่นชอบด้วย ชอบ
<chuckles> ทันอยู่ทันอยู่
ภาพแบบเนี้ย คุณพัดเวลาที่เราไปวาดเนี่ยมันต้องมีแบบไหมหรือว่าออกมาจากจินตนาการอย่างเงี้ยภาพนี้ด้วยภาพนี้
เออ ใช่ใช่ใช่
ต้องมีต้นแบบไปยืน action ก่อนไหม
มี ค่ะ
มีใช่ไหม
มีค่ะหนูก็จะจัดน้องนางแบบมาเป็นแบบแล้วเราก็ไปถ่ายรูป
อ๋อนี่ไม่ใช่หน้าตัวเองใช่ไหมที่วาดออกมาเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะน้องก๊อฟเข้าใจผิดตั้งแต่วันแรกเนี่ยพี่ก๊อฟเลยเนี่ยพี่ก๊อฟเข้าใจผิดนึกว่าวาดหน้าตัวเองตั้งมานานแล้วเนี่ย
มีแบบค่ะ
ใช่ใช่คือ
หลายภาพเลยนะ
ใช่
ตอนแรกเนี่ยก็จะถามอยู่ครับว่า
ใช่ใช่
ใช่
เอ๊ะคุณพัดคุณพัดมีจินตนาการตัวบุคคลที่อยู่ในภาพยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ่ะภาพนี้ดีกว่าภาพนี้น่าสนใจลีลาแบบนี้คือลีลาอะไร
เป็น
ภาพเนี้ย
อันนี้วาดฟ้อนชิ้นนี้วาดฟ้อนค่ะก็คือเวลามีงานเหมือนที่คุณวิเชียรบอกอะค่ะแล้วเราก็จะมีการฟ้อนรำ
อ่า ครับ
การฟ้อนรำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอาคำถามที่พี่ถามก่อนเมื่อกี้
ครับ ได้
ที่ถามว่าหน้าตาใช่ไหมคะ
อืม
หน้าตาที่เราเขียนออกมาเนี่ยคือเราจะมีแบบอยู่แล้วค่ะแล้วเราก็
อืม
อ๋อ
ใส่ความ เขาเรียกอุดมคตินะคะอุดมคติของเราเข้าไปค่ะ
อืมอืม
อืม
บางทีอาจจะไม่เหมือนแบบ100%อย่างเงี้ยเราก็จะใส่ความงามเพิ่มเข้าไปอีกในแบบของเราค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ภายใต้ภาพแบบนี้นอกจากการแต่งกายนอกจากองค์ประกอบของภาพมันคือความสดใส การสื่อความสุขให้คนอื่นเห็นนะคือรอยยิ้มเห็นไหมนางงามคนนี้ยังยิ้มเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
นี่
อืม
คือสาวภูไทยเนี่ยคนเนี้ยนะ
ค่ะ
อ่ะภาพนี้ดีกว่าภาพนี้ธรรมชาติเนี่ยอ่ะ ไป
ค่ะอันนี้เป็นดอกสะเลเตหรือว่าดอกมหา
อธิบายคำว่าดอกสเลเตให้น้องก๊อฟฟังเลย อ่ะน้องก๊อฟไม่ต้องงงเลยดอกสเลเตเนี่ย
ดอกสะเลเตมันเป็นภาษาอีสานค่ะ
มันคือดอกอีหยังอ้าวไอ้น้องก๊อฟฟังเนี่ยอ่ะ
ครับคือดอกอะไรครับ
คือดอกอะไร
ก็ดอกเสลเต
ก็ดอกมหาหงส์ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือดอกมหาหงส์ค่ะ ที่เขาเป็นคนจังหวัด
โอเคไหม มหาหงส์นะ แต่
ดอกมหาหงส์
ค่ะ
นี่คือดอกสเลเต
เดี๋ยว อันนี้ผมจะจดไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปค้นข้อมูลต่อนะครับว่า
จะไปค้นสเลเตหรือมหาหงส์ก็ดูให้ดีแล้วกันนะ
<chuckles> ใช่ <chuckles> เดี๋ยวผมจะไปดูต่อ
เออ เออ อ่ะทีนี้มาถึงภาพอย่างนี้บ้าง
<chuckles>
วาดภาพจริงๆเป็นเรื่องเป็นราวนี่กี่ปีละ
ก็จริงๆก็ตั้งแต่จบมาเลยค่ะหนูจบปีประมาณปี59อะค่ะ58 59
จริงๆจริงๆน้องพัชในฝีมือก่อนที่จะไปเรียนกับตอนหลังเรียนเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะไหมคือคิดว่าก่อนไปมันต้องมีพื้นฐานพอสมควรอยู่แล้วล่ะคนวาดเป็นเนี่ยอ่ะอย่างผมกับคุณก๊อฟไปวาดนะ
จบโทนะคะ
เนาะ
มันวาดได้อยู่ไม่กี่อย่างเช่นไส้เดือนกิ้งกือคือเอาดินสอวาดแล้วลากยาวๆอาจจะได้นะ แต่ใส่หัวใส่หางอยากเป็นพญานกไม่เป็นมันไม่เป็นมันไม่เป็นจริงๆนะ
ว่า
ความเก่งก่อนไปอ่ะมีมากน้อยแค่ไหนสมมติให้คะแนนเต็มร้อยก่อนเรียนนะมีความเก่งอยู่เท่าไหร่แล้วนอกจากความชอบอ่ะ
หนูให้คะแนนไม่ได้แต่หนูรู้แต่ว่าคือเราอะชอบเขียนรูปมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเราก็มีพรสวรรค์อยู่อะไรเงี้ย
อ่าโอ้โหนี่คือต้นทุนเลย อ่า
อืมอื
แต่ก็
ใช่
มอืมอืม
ยังไม่ได้เขียนสวยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขียนคนยังหัวโตแล้วก็ตัวเล็กๆคือเราไม่รู้สัดส่วนไงคะ
อืม อืม
พอเราไปเรียนเราก็จะได้รู้เรื่องของสัดส่วนแล้วก็วิธีใช้สีน้ำหนักองค์ประกอบอะไรเงี้ย
อ่านี่คือทฤษฎีที่ได้มาจากมหาวิทยาลัยจากการเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าความ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ชอบนะความชอบนี่มาสักให้สักครึ่งหนึ่งนี่คือสิ่งที่ชอบนี่คือพรสวรรค์และพรแสวงคือทฤษฎีไปได้อีก50%จึงกลายมาเป็นน้องพัชจิตรกรที่มีฝีมือในวันนี้นะครับ
ครับ ใช่
เออ
ค่ะ
เอาผลงานที่ภาคภูมิใจดีกว่าไหม ที่ไปวาดแล้วเนี่ยที่คิดว่าเป็นสิ่งที่วันหนึ่งมีคนไปพูดว่านี่คือผลงานน้องพัชนะคือที่ไหนครับจะได้จะตามไปดูหน่อย
อืม
อยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้นอกจาก
ใช่มันเยอะมากจริงๆก็ประทับใจทุกชิ้นนะคะแต่ว่าหนูจำชื่องานไม่ได้แล้ว
อืม อ่านะครับ
แต่ แต่ถ้าชอบจริงๆก็คงจะเป็นชิ้นที่เป็นนางรำนะคะแล้วก็ พอดีส่งประกวด
ได้รางวัลด้วยใช่ไหม
ของเวทีช้างเผือก ไม่ได้รางชิ้นที่ชอบที่สุดนะคะมันไม่ได้รางวัลค่ะมันได้ร่วมแสดง
อืม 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 ครับ
อืม
งั้นมีคำว่ารางวัลด้วยต้องถามเลยว่ารางวัลที่ได้รับมาเนี่ยมีรางวัลอะไรบ้างจากการวาดภาพเนี่ย
ชิ้นใหญ่ รางวัลเอาล่าสุดก็ได้นะคะเป็นรางวัลชมเชย
อ่ะล่าสุดล่าสุด
รางวัลชมเชยของเวทีช้างเผือกอะค่ะของศิลปกรรมช้างเผือก
อืม
จัดโดยไทยเบเวอเรจ
อันนี้ล่าสุดเลยใช่ไหมล่าสุดเลยใช่ไหม
หนูพูดถูกไหมเนี่ย
อ่า
ใช่ค่ะ
คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็นองค์กรไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการประกวดวาดภาพแบบนี้สม่ำเสมอนะมีเรื่อยๆแสดงว่าน้องพัชนี่ก็ส่งเกือบทุกครั้งและรางวัลใหญ่ที่สุดที่ได้จากการวาดภาพคือรางวัลอะไร
น่าจะล่า ใช่ ไม่ค่อยส่งค่ะจริงๆหนูไม่ค่อยส่งประกวดค่ะ
ไม่ค่อยส่ง
ไม่ค่อยส่งมันบางครั้งเราส่งมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยก็มีค่ะแต่ว่าถ้า
อืม อืม ไม่ส่งดีกว่าสบายใจนะ เออวาดที่บ้านนี่แหละ
เปรียบเทียบก็คือไม่ค่อยส่งนะคะ
อ่ะน้องก๊อฟบ้างครับ อยากรู้อะไรจากน้องพัชคนนี้บ้าง
คือ คือก๊อฟสงคือก๊อฟนี่เวลา เราพูดถึงศิลปินนะครับหรือจิตรกรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆครับเขาก็มีความใฝ่ความฝันว่าอยากจะเป็นบ้างตอนเนี้ยมันมีข้อจำกัดว่าบางคนบอกว่าเราไม่มีพรสวรรค์แบบเขาครับ
อืม
ตอนเนี้ย คำว่าพรสวรรค์กับพรแสวงเนี่ยอันไหนมันสำคัญกว่ากันหรือว่าตัวคุณพัฒน์เนี่ยให้น้ำหนักกับมันยังไงครับ
หนูว่ามาคู่กันนะคะ
อืมอืม
อืม
คือถ้ามาคู่กันเลยเนี่ยมันจะดีมากๆค่ะแล้วก็อีก
ครับ
แต่ที่มันก็สำคัญทั้งสองแต่ว่าถ้าจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งน่ะ ก็คือพรแสวงมากกว่าค่ะถ้าเราไม่ขยันเราก็มันก็หยุดอยู่แค่พรสวรรค์นะแต่
อืม
อืม
ยังไงมันที่ขาดไม่ได้ก็คือความขยันแล้วก็ความ
อืม
พรแสวงนั่นแหละค่ะ <laughs> นั่นแหละ
อืมนะ
อืม
คือจริงๆน้องก๊อฟอย่างเงี้ยน้องพัดกำลังจะบอกว่าคนเราเกิดมามีความสามารถทุกคนเหมือนพี่เนี่ยเวลาจะวาดกิ้งกือนี่พี่สามารถจะดินสอลากแล้วเป็นกิ้งกือได้เลยเข้าใจไหมแต่พี่ไม่สามารถจะวาดพญานาคได้เข้าใจไหม
ค่ะ
มันต้องใส่เศียรใส่หัวใส่โอ้โหสารพัดไม่เป็นเลยไม่เป็นเลย นะเพราะฉะนั้นน้องพัดก็บอกว่าเมื่อเราเนี่ยมีความเก่งบางเรื่องอยู่แล้วเนี่ยใช้การต่อยอดแต่สำคัญนี่
ใช่
การพัฒนาตัวเองบ่อยๆนี่สำคัญไหม ฝึกปรือ
สำคัญค่ะสำคัญที่สุดเลยค่ะ
อ่า อืม
อืมอืม
คุณแม่หมดสีไปตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นเรื่องเป็นราววาดรูปที่จะสามารถ ส่งประกวดนะครับมีคนไปซื้อเอามาประดับบ้านเนี่ยหมดสีไปกี่กล่องกี่ลังกี่ขวดแล้วเนี่ย จำได้ไหม
อันนี้ไม่ได้นับเลยค่ะแต่มันก็หมดเยอะอยู่ค่ะ
โอ้โห เยอะนะเยอะนะ
แล้วก็สีก็ราคาแพงมากด้วย
เออนะครับเพราะจะ ไม่งั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วอยากจะเป็นก็เป็นนะเอาดินเหนียวมาแปะบ้านแล้วเป็นรูปมันไม่เป็นนะ มันไม่เป็นมันยากมากนะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้
พูดถึงจำนวนครับพี่วิเชียรผลงานของคุณพัฒน์เนี่ยตอนนี้ถ้าให้นับรวมคร่าวๆตอนนี้มีอยู่กี่ชิ้นงานครับ
ครับ อ่ะ อืม ตั้งประดับตั้งโชว์ได้อ่ะเป็นแกลเลอรี่ตัวเองเลย
อืม
ประมาณ
หมายถึงว่าตั้งแต่เขียนมาหรือที่มีอยู่คะ
ใช่ใช่ตั้งแต่เขียนมาตั้งแต่เขียนมาขายบ้างจำหน่ายบ้างแจกบ้างมอบบ้างแล้วแต่นะ
เขียนมาเหรอคะ
อ่า
โอ้ หลายปีแล้วนะคะก็น่าจะประมาณแบบ หนูเฉลี่ยปีหนึ่งหนูก็ได้ประมาณไม่ต่ำกว่า40ไม่ต่ำกว่า40ชิ้น
ปีหนึ่ง เดือนหนึ่งประมาณกี่ภาพสามภาพได้ไหมสามสี่ภาพได้ไหมเดือนหนึ่ง
ได้ค่ะถ้าชิ้นเล็กก็ได้ค่ะ
อ่าแสดงว่าทุกอาทิตย์จะต้องมีงานผลงานออกมาหนึ่งชิ้น
ที่
ใช่ไหม
ค่ะมันอยู่ที่ขนาดด้วยค่ะ
อ่านะครับ
อื ม
ใหญ่ที่สุดที่เคยวาดภาพเนี่ยโดย
ถ้าเป็น
เออเออเออ
ฝีมือของน้องพัดเองนี่ใหญ่ขนาดไหนครับ
ใหญ่ที่สุดเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่บนผืนผ้าใบหรือว่าบน
ประมาณ สอง
ผนังโบสถ์นะ
สองเมตร2 เมตร 40ค่ะ
อันนี้บนผืนผ้าใบ
2 คูณ 2 40คือขนาดเฟรมที่ใหญ่ที่สุดนะคะไม่แน่ใจ
อ่า นะครับวาดอะไรครับตอนนั้นวาดอะไรครับ
ค่ะ
สองเม็ดสองเม็ดเนี่ยวาดอะไร
เอ่อ เขียนอะไรหนูเขียนนางรำนี่แหละมั้งค่ะน่าจะเป็นนางรำ
อ่าแล้วเขาเอาไปประดับที่ไหนพอได้เสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไปประดับที่ไหน
อืม อืม
อืม
อืม
บางคืองานที่เขาซื้อเนี่ยที่ไปประดับก็คือคนที่สะสมไปแล้วก็เอาไปโชว์
อืม
แล้วก็บางชิ้นก็เป็นงานชิ้นที่หนูเอาไปประกวดของช้างเผือกอะที่ได้ชมเชยน่ะก็น่าจะ2 เมตรนี่แหละค่ะประมาณ 2 เมตร
อืมอ่านะครับ
อืม
แต่ไอ้2 เมตร 40นี่น่าจะเอาไปติดโชว์นี่แหละค่ะ
ต้องถามคิวนี้ก่อนน้องก๊อฟคือบางทีเราทำอะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยคนทุกวันเนี่ยนะไม่ได้พูดถึงว่าทำตามความชอบแล้วเดี๋ยววาดแล้วทิ้งไว้ทิ้งไว้เนี่ยมีคิวจองที่จะให้วาดภาพไหม
สอง ครับ
ถามคิวจองก่อน
มีค่ะ
มีเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
ตอนนี้มีคิวเยอะไหมที่อยู่ในมือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกค่ะตอนนี้หก
6 คิว
โอ
น้องก๊อฟ้เป็นคิวที่7 พี่เป็นคิวที่8รอรับปีหน้าเลย
ค่ะ หกคิว
โอ้ใช่ครับเพราะว่าพี่วิเชียรถ้าหกคิวเท่ากับว่าตีว่าเดือนเดือนละได้เดือนหนึ่งได้3คิวโดยที่
ใช่ สามเต็มที่ภาพไปใจประมาณ3ใช่ก็ประมาณ 2-3 เดือน
แน่นอน อย่างต่ำ 3 เดือนถึงจะได้
เพราะฉะนั้นตุลานะเดือนวันนั่นแหละ
แต่ว่า ค่ะ
งั้นน้องก๊อฟถ้าจะจองนะ
แต่ว่าบางรูป ค่ะถ้าบางรูปมันชิ้นใหญ่หนูก็2-3 เดือนเลยนะคะ
แต่พี่ดูแล้วเรา3คนเนี่ยนะคือน้องพัดหน้าตัวเองเนี่ยน่าจะวาดง่ายสุดแล้วมาง่ายลงมาหน่อยก็คือเนี่ยน้องก๊อฟรูปพี่น่าจะวาดยากนะดูแล้ววาดยากนะวาด
<laughs>
<laughs> นะครับเอาจริงๆเอาถามโครงหน้าก่อนโครงหน้าคนหรือแบบไหนที่มันวาดง่ายๆอ่ะ ถ้าจะวาดเนี่ยถ้าคนแบบอยากเริ่มต้นแบบมันสบายๆ
ก็
อืม
เอาไง
คนที่ใบหน้ามีเอกลักษณ์อะค่ะจะเขียนง่ายค่ะเอกลักษณ์อย่างเช่นจมูกจมูกเล็กหรือจมูกใหญ่
อืม
อ๋อ
ตาโตตาลึกตาชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะน้องก๊อฟเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นคนเนี่ยทำตานิ่งๆนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้วาดยากไหมแบบนี้วาดยากไหมอย่ายิ้มอย่ายิ้มเพราะเขาไม่ยิ้มตอนวาดมันต้องขึมๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกับบึ้งร้องไห้นะก็คือหน้าตาแบบธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงเฮ้ยทำหน้ายากนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เอาน้องก๊อฟจริงนะ
ก็ไม่ยากค่ะแต่มันต้องมีสมาธิหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีสมาธิใช่ไหมงั้นเวลานายแบบหรือนางแบบเนี่ยไปนั่งหรือไปยืนให้น้องพัดวาดเนี่ยยิ้มได้ไหมไม่ได้นะ
ยิ้มได้ค่ะแต่ว่าจะเหนื่อย <laughs> ยิ้มนาน
เนาะมันวาดไม่ได้นะมันวาดยากนะ
ผมเป็นคนไม่ค่อยหลุกหลิกหลุกหลิกก็ไม่เป็นแบบไม่ใครเพราะปวดหัวตายครับพี่วิเชียร
วาดคนนี่พอที่จะมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างตอนกี่ชั่วโมงประมาณกี่ชั่วโมงได้ 2-3 ชั่วโมงนี่เสร็จไหม
อืมอืมอืม
เสร็จค่ะถ้า2-3 ชั่วโมงเสร็จค่ะ
พอได้นะ นะครับแต่ว่าส่วนองค์ประกอบ
อย่าบอกนะว่าใช่ว่าได้
ก็นี่ไงกำลังจองคิวอยู่เนี่ยนะ
อย่านะอย่านะ
คิวเยอะคิวเยอะ
เออ
คือต่อไปนี้เราคงไม่วาดเราคงไม่ไปที่กาฬสินธุ์หรอกเราก็คงจะเอามือถือ อยากวาดภาพใช่ไหม ก็เอ้า
อืม
มันต้องทำมาหากินแบบใหม่แล้วก็คือนี่ไงนั่งหน้าจอจอใครจอมันเนี่ยน้องพัดก็
ใช่ค่ะ
ใช่
จ้องจอไป เอ้าอยู่ๆ
ไม่ไม่
เหรอ
คือถ้าจะให้เขียนจริงๆเขาก็ส่งรูปมาทางเฟซทางไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ทันสมัยมันไม่ได้ใช้ไอทีในการวาดเราจะผ่านแบบนี้เลยอยู่ๆกำลังวาดไป
อืม
Wi-Fi หลุดตุ๊บรูปหายเอาออกมาใหม่ท่าไม่ใช่ท่าเดิมอีก
จบ
ยามกันนะนี่กำลัง
ครับ
สร้างปัญหาให้จิตรกรนะเนี่ยกำลังสร้างปัญหา
หนูกำลังงง
<laughs> กำลังงง
หนูกำลังงงคำถาม
ไม่คืออย่างนี้อย่างเราคุยกันเนี่ยเนี่ยนะน้องพัดก็เนี่ยเหมือนตัวเองกำลังจะวาดนะวาดน้องก๊อฟหรือวาดพี่ก็ได้วาดไปวาดมาอย่างนี้ก็เลยวาดในมือถือเนี่ย
ครับ
พอสักพักหนึ่ง Wi-Fi หลุดปุ๊บน้องก๊อฟก็หายคนวาดก็หาย
นั่นแหละค่ะปัญหาเลยค่ะ
ใช่
เริ่มต้นใหม่ไม่เหมือนเดิมอีกเอา
สมมุติเนี่ยเลยครับก๊อป คอลก๊อปคอลวิดีโอคอลหาคุณพัฒน์ครับบอกโอ้
ขอวาดภาพให้วาดภาพหน่อย
เนี่ย วันเนี้ยผมดูดีมากอุตส่าห์แต่งตัวออกจากบ้านมาตั้ง 4-5 ชั่วโมง
ใช่ เป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติ
วาดภาพผมให้หน่อยเนี่ย
ใช่ใช่ วาดไปได้ครึ่งชั่วโมง Wi-Fi หลุดตุ๊บหลุดเลยหายไปเลย
ทำไงเนาะเออ
อีกครึ่งชั่วโมงมาใหม่คนวาดก็ไม่มีอารมณ์นายแบบก็ไม่มีอารมณ์ <laughs> ต่างคนต่าง
หน้าเปลี่ยน
ค่ะ
หน้าเปลี่ยนเหงื่อออกหน้าหัวเน่า
มองยังไงอย่างเงี้ยน้องพัดมองยังไงกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยอนุรักษ์เรื่องศิลปะการวาดภาพเนี่ยครับให้คงอยู่คู่สังคมไทย มองเป็นอาชีพได้ไหมหรือมองเป็นการอนุรักษ์ได้ไหม
เออเออเออมันเป็นอาชีพได้ไหม
คือตอนเนี้ยหนูอยากมองให้มองเป็นว่าอยากส่งเสริมให้มากขึ้นมากกว่าค่ะเพราะว่ามันมีน้อยมากเลยค่ะ
ครับ อืม ครับครับ อ่า
ก็ อย่างที่ใครๆก็รู้ยิ่งในภาคอีสานเนี่ยยัง คือศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยมีน้อยมากเลยค่ะเราอะอยาก
น้อยมากน้อยมากจริงน้อยมากจริง
ใช่ค่ะอย่างเช่นทางเหนือเขาก็เยอะมากเลยนะคะที่แถวกรุงเทพนี้ก็เยอะแต่ว่า
โอ้ยไปเชียงรายเจออาจารย์เฉลิมชัยคนเดียวก็ หมดทั้งเมืองแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ <laughs> ลูกศิษย์แกก็เยอะศิลปินก็เยอะทางเหนือนะคะแต่ว่า
รู้จักอาจารย์ดีใช่ไหมครับรู้จักอาจารย์ดีเลยใช่ไหมอาจารย์เฉลิมชัย
ทางอีสานเขา ก็รู้จักค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้แบบไปใกล้ชิดอาจารย์มากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า ไม่ได้อยู่โซนทางเหนือด้วยค่ะแต่ว่าก็รู้ว่าเป็น
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่จากอาจารย์เฉลิมชัยอยู่ในภาพวาดของพัด แต่มีบางส่วนกำลังมองเห็นใช่ใช่ใช่
ในภาพก็ ในงานหนูเหรอน่าจะ
อืม
ถ้าเหมือนก็คงเป็นสีมั้งคะแต่เรื่องสไตล์เนี่ยคนละอย่างเลยนะคะเพราะว่าของหนูมัน
ถูก คือเป็นคนที่ชอบดูภาพวาดภาพจิตรกรรมของอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็มาเปรียบเทียบกับน้องพัดเนี่ยมีโทนสีมีโทนสีนะ
ค่ะ
มีการไล่สีโทนนี้เลยอาจารย์เฉลิมชัยโทนนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้างหน้านางแบบเนี่ยจะไม่ใช่แต่โทนเบื้องหลังภาพวาดดอกไม้ดอกบัวที่ปรากฏโทนเดียวกัน
ค่ะ
นะครับนี่คือการรักษา
ใช่ถ้าพูดเรื่องสีก็คือคล้ายๆกันค่ะ
ใช่นะครับ ทีนี้จะส่งเสริมยังไงดีน้องก๊อฟครับคนวาดภาพเก่งๆมันมีน้อยจะทำยังไงดี
นั่นน่ะสิครับ อืม
อยากบอกผู้ใหญ่อยากบอกทางสวเราอยากบอกทางกระทรวงทบวงกรมหรืออยากบอกใครดีว่าเราจะช่วยกันทำยังไงถึงจะมีขึ้น
น่าจะ นั่นน่ะสิครับ
อ้าว
คือก๊อฟเองได้มีโอกาส
อืม
ร่วมงานกับท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ครับท่านก็อยู่ในคณะ
ครับครับ
กรรมาธิการศิลปะและวัฒนธรรมนะครับซึ่งท่านเองก็ ทางคณะกรรมาธิการศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องศิลปะดั้งเดิมแล้วก็ศิลปะที่เป็นไทยประยุกต์นะครับก็มีการหาช่องทางที่จะเอามานำเสนอครับ
ครับ ครับ
มีเรื่องหนึ่งที่อยากแบ่งปันครับวันนั้นก๊อฟลงไปที่จังหวัดกระบี่ครับก็ไปดูงานซิมโฟนีครับโดยการเอาเพลงไทยครับมาทำเป็นซิมโฟนีนะครับสิ่งที่ประกอบจากนั้นครับคือการวาดภาพนะครับวาดภาพเร็วครับประกอบกับดนตรีนะครับซึ่งเป็นความอลังการแล้วก็น่าสนใจมากครับจริงๆแล้วน่าเดี๋ยวหลังจากนี้
อ่า
จริงๆน่าจะมีเวทีให้เห็นมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
ก็ภาครัฐพยายามส่งเสริมนะครับแล้วก็ผลักดัน นะครับเวทีของศิลปวัฒนธรรมแต่อยากรู้ครับว่าในฐานะ จิตรกรศิลปินแบบคุณพัฒน์เนี่ยครับก้าวต่อไป ของตัวเองเนี่ยครับคาดหวังกับผลงานของตัวเองจะไปอยู่จุดไหนอยู่ยังไงหรือว่าจะเป็นแบบไหน
อันนี้คือคำถามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คำถามคำถามด้วย
ถาม
คำถามถามความตั้งใจความหวังความฝันถามไปหมดอะ
คือ
อืม
ถามหมดเลย อืม
ค่ะคือเราอะทำงานทุกวันอยู่แล้วเราก็มีความหวังอยู่แล้วว่าอยากจะทำงานของตัวเองนะให้ดีที่สุดแต่
อืม อืม
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตนะเราจะไปอยู่จุดไหนเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราต้องทำงานของเราเนี่ยด้วยความตั้งใจแล้วก็ทำให้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องมีความสุขกับงานที่ทำด้วยค่ะแล้วก็
อืม
ผลที่ได้รับน่ะมัน จะดีเองถ้าเราทำเต็มที่แล้วค่ะ
อืมตอนนี้การวาดภาพคืออาชีพหลักไปแล้วใช่ไหม
อ๋ออืม
ใช่ค่ะก็เขียนรูปทุกวันเลยค่ะ
อ่ะ ดีมากนี่อย่างนี้น้องก๊อฟเราอาจจะต้องนำเรียนท่านกรรมาธิการคณะกรรมการสภาประชาชนภาคอีสานตอนบนเนาะที่ท่านไปลงพื้นที่บ่อยๆวันไหนที่ไปกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ อืม อืมอืม
ก็ให้แวะเวียนไปภาพที่สามารถจัดเป็นนิทรรศการได้เลยใช่ไหมสามารถโชว์ภาพศิลปะได้เลยใช่ไหมภาพที่มีอยู่ขณะนี้ที่บ้านเนี่ย
ใช่ค่ะปกติหนูก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าส่วนมากงานที่เราได้เนี่ยที่เรามีเนี่ยแต่ละปีเราจะไปจัดที่กรุงเทพแล้วก็อันนี้พัดนะคะก็คือไปจัดที่กรุงเทพแล้วก็ขอนแก่น
อืม อ่ะ ครับ
ก็มีแค่นี้ที่อีสานไม่ค่อยมีหอศิลป์ด้วยค่ะก็
อืม อืม
อื
คือแบบ
ม
อันนี้หอศิลป์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็คือหมาย
ใช่ใช่
เออเออ
ถึงว่าพื้นที่ในการแสดงออกของเราอะค่ะเวทีการแสดงออกมันไม่ค่อยมี
ครับ
อืม
อีสานแทบจะไม่มีเลยส่วนมากจะอยู่กรุงเทพแล้วก็ที่เหนือ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืมนั่น
คือมันไม่ใช่แค่ที่แสดงอย่างเดียวคนที่เข้าใจภาพวาดแล้วชอบแล้วอยาก
ก็อยาก
จะไปดูเนี่ยมันมีน้อย คือผลงานเราสร้างขึ้นมาเราอยากให้เหมือนกับลงมหรสพแต่ว่า
ก็
โชว์ภาพวาดเนี่ยแล้ววันหนึ่งเราก็บอกว่าเราจะแสดงนะ คือทำได้แต่แสดงฟรีอ่ะถ้าเป็นต่างประเทศนี่นะเขาจะเก็บตังค่าเข้าชมด้วยนะ
อืม
แล้วก็จะมีคนซื้อบัตรเข้าชมแต่ประเทศไทยเนี่ยให้ชมฟรีเนี่ยยังแจกบัตรฟรียัง
ค่ะ
ไปไหนไปไสล่ะไปเบิ่งภาพวาดไอ้ไปไสล่ะไปเบิ่งหมอลำคนก็ไปเลือกไปดูหมอลำหมดก็ไม่มาทางนี้เอาไง
ใช่ใช่ค่ะไปดูว่าไม่ค่อยมี
สมมติมันต้องเป็นอย่างนี้ว่าน้องพัดเนี่ยวาดภาพไปวันนั้นวาดภาพเรียบร้อยแล้ว40ภาพแต่น้องพัดลำซิ่งคนอาจจะไปดูก็ได้
ขนาดให้ดู ยากเลย
จิตรกรลำซิ่งเอาเถอะ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
มันอย่างนี้แหละ
มันก็เป็นความนิยมของคนในพื้นถิ่นด้วยค่ะ
อืม
อืม
เลยอยากก็ไม่รู้จะกระตุ้นยังไงนะคะก็อยากกระตุ้นให้คนอ่ะ
อ่ะ
คนหันมาเสพงานศิลปะบ้างเพราะว่า
อืมใช่ใช่ใช่
งานศิลปะมันก็ คืออาหารทางใจใช่ไหมคะเพลงอย่างเงี้ยก็
ถูกถูกถูก
ครับ
เป็นอาหารทางหูอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะอาหารที่เรากินก็คืออาหารแต่ว่าอาหารทางใจอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
งานศิลปะนี่แหละค่ะหนูก็อยากให้คนเขาหันมาแบบ เสพทางนี้บ้าง
อืม
ให้มีความสุข
อืม
ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันนะน้องกอมเนาะ อาจจะต้อง
ใช่ครับ
ในสื่อน้องพัดครับในสื่อตัวเองที่เป็น Facebook หรือสื่ออื่นๆที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้ได้นำภาพวาดตัวเองเนี่ยเข้าไปโชว์ไปแสดงในนั้นบ้างไหม
โชว์ค่ะเวลาหนูเขียนเสร็จแล้วก็
อืม
พร้อมที่พร้อมที่จะเอาไปแสดงนิทรรศการอย่างเงี้ยหนูก็จะลง Facebook เพื่อที่จะ
อืม
ประชาสัมพันธ์บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อื
มีการเขียนแคปชั่นอะไรบ้างไหมจิน
ม
แรงบันดาลใจที่เขียนภาพวาดภาพนั้น
บางครั้งก็เขียนบางครั้งก็ไม่ได้เขียนค่ะ
ลำนำ อืม
<laughs> ก็พูด
อ่ะ
อืม
น้อยๆลงน้อยๆก็มี
จริงๆอันนี้ก็จำเป็นนะ
แต่ส่วนมากหนูไม่ค่อยเขียน
จริงๆก็อยากให้เขียนนะอย่างน้อยก็สื่อว่านี่คืออะไร นะ
ครับ
นี่คืออะไรเรากำลังจะบอกอะไรคือบางคนเนี่ยอาจจะมองภาพแล้วไม่ออกแต่พอมองเห็นความตั้งใจเบื้องหลังหรือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากการที่จะวาดภาพนั้นอาจจะแบบใช่ด้วยประมาณนี้
อืม
นะครับก็เป็นทางหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราช่วยกันนะครับนะครับ
ครับได้ครับ
นะครับอย่าลืมนะคิวต่อไปคิวตอนนี้มี6คิวคิวที่7คือกอล์ฟคิวที่8นะครับก็คือนะครับเราจะต้องมาช่วยกันใช่ไหมมาช่วยกัน
ขอบคุณครับ
<laughs> นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องพัฒนะครับนะคนอีสานคน
ครับ
ค่ะ
กาฬสินธุ์เมืองดินดำน้ำชุ่มนะครับขอให้รักษาคือจิตรกรในภูมิภาคนี้น้อยมากนะครับถ้าไม่มีเลยเนี่ยโอ้โหนะภาพสวยๆงามๆที่จะปรากฏเนี่ยมันจะไม่มีต้องถือว่าอยากเป็นกำลังใจอยากเป็นแรงหนึ่งซึ่งช่วยน้องพัฒนะครับได้ทำงานนี้ต่อไปเดี๋ยวถ้าเผื่อมากรุงเทพยังไงก็บอกแล้วกันนะเราจะได้ชวนคนไปชมลงในเพจที่เรารู้จักลงในสื่อที่เรารู้จักเชิญชวนคนไปชมผลงานหรือวันไหนก็ตามที่มีโอกาสไปทางกาฬสินธุ์ไปทางสกลนครแถวๆนั้นนะครับก็จะได้ชวนคนไปชมเปิดบ้านตลอด
ค่ะ
ได้
เวลาใช่ไหมคนไปชมได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นะครับจองคิวได้ท่านผู้
อ่า
ยินดีต้อนรับเลยบ้านหนูมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด
ฟังที่ฟังอยู่ที่นี่ เนี่ยน่าทำรู้ไหมเนี่ยบ้านนี้มีต้นไม้แล้ววันหนึ่งเปิดเป็นกาแฟเป็น art coffee หรือเป็นอะไรก็ตามคือมันอาจจะต้องต่อยอดแบบนั้นไงเด็กรุ่นใหม่ไปเช็คอินไปเป็น
ใช่
art coffee ไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไปดูภาพด้วยเช็คอินด้วยสัมภาษณ์น้องพัดคนรุ่นใหม่คือมันจะต้องทำแล้วอะนะครับคือวาดภาพเฉยๆคนไม่รู้จักนะเดี๋ยววันหลังนี้ให้น้องก๊อฟส่งไปช่วยงานทางนู้นเลยนะครับจะได้ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
<laughs> นะเวลาครึ่งชั่วโมงสำหรับคนเก่งไม่พอละนะครับนะเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีเวลานะอาจจะไปสัมภาษณ์ที่กาฬสินธุ์หรือไงก็เชิญสัมภาษณ์อีกทีนะ
ครับ อืม
ดีเลยค่ะ
ครับคุณ นะขอบคุณน้องพัชสิริรัตดานะครับน้อยวิชัยจากกาฬสินธุ์เป็นอย่างมากเลยครับวันนี้มีโอกาสได้ร่วมรายการนะครับก็คงจะต้องพบกันใหม่ในวันศุกร์ต่อๆไปนะครับวันนี้รักถิ่นรักไทยนะครับผมวิเชียร
ครับ
บัวบานครับ
ครับผมก็เป็นภาคของสมบัติครับ
และคนสุดท้ายที่หน้าหวานอยู่ตรงนี้คือ
น้องพัดค่ะ
สิริรัตดาน้อยวิชัยนะครับลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับวันนี้คงมีแค่นี้คงให้ดูแลสุขภาพนะครับมีสุขภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ดูแลครอบครัวและตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด -19 พบกันใหม่ในวันศุกร์ต่อไปครับพวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮักถิ่นฮักไทย
รักถิ่นรักไทย
ฮักถิ่นฮักไทยเจ้า
รักถิ่นรักไทย สไตล์วิเชียร บัวบาน